เลาะเมืองโคราชจังหน่อยพี่น้องมื้อนี้ โดนเราบ่ได้มาไหว้ย่าโมก็เลยว่าสิไปสักการะเพิ่นจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ มาหลายเทื่อต่อหลายเทื่อล่าสุดก็น่าจะเป็นโอ้ วังต้นปีพุ่นล่ะครับ มื้อนี้มีโอกาสก็สิพาแวะจักหน่อย ลงหลายหลาย
โทรศัพท์
อืม พามาไหว้ย่าโมมื้อนี้ สักการะบูชาเพิ่นจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศ ลานพระแม่ มื้อนี้วันศุกร์ ศุกร์ที่สิบแปดพะนะ โดนแล้วโดนแล้วพี่น้องบ่ได้เข้ามา ก็เลยว่ามื้อนี้มีโอกาสประจวบเหมาะ แวะสักการะเพิ่นจักหน่อย เนาะครับเนาะแล้วก็ว่าสิไปหาหน่อไม้ อ้าวลูกหลานย่าโมเด้อพาละมาละ พามาเยี่ยมมาชม ประตู ชุมพลพะนะ ซุ้มประตูก่อนทางเข้านะครับเนาะ พัดมาเลย <laughs> เขามีความเชื่อกันว่าการลอดประตูนี่เข้าไปนี่ อีหยังบ่ เอฟ ซี เคยบอกข้อยอยู่แต่ว่า ข้อยจำบ่ได้พี่น้อง ข้อมูลบ่แน่นเอาเป็นว่ามีความเชื่อแล้วกันการลอดประตูนี่เนาะพี่น้องเนาะ เดินเข้ามาก็เห็น หลังนะครับหลัง ย่าโมเขาต้องออกไปทางหน้าแล้วครับเนาะ ไปเพื่อสักการะบูชาช่วงนี้เขากำลัง ปรับปรุงใหม่เนาะครับหินอ่อน พี่น้อง แล้วก็มีพวก ดอกไม้ธูปเทียนของขลัง เพิ่นจัดใหม่เลยเอาดอกดาวเรืองมาใส่ กำลังกำลัง กำลังบูรณะกันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดใหม่เดี๋ยวดอกดาวเรืองงามมันก็สิเหลืองๆงามๆเนาะพี่คนก็หลายอยู่เด้ครับเนี่ย หลายอยู่ ขนาดเป็นวันธรรมดาช่วงสายๆเนาะครับเนาะ เนี่ย เห็นบ่ คิดว่ามาบ่แม่นมีคนบ่แม่นตัวนี้บ่มีคนบ่นะมี พี่น้องยังมีคนอยู่ อืม อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปสักการะเพิ่นก่อนนะครับเนาะต้องถอดรองเท้าแล้วขึ้นไป หลังจากไหว้เสร็จก็มีบริการเนาะโชคลาภช่วงนี้ เพิ่งจะวันที่สิบแปดเพิ่งออกไปได้สองวันเนาะพี่น้องเนาะก็ยังบ่อยู่เดี๋ยวฝันกัน <laughs> ถ้าฝันคืนนี้ก่อนเนาะครับเนาะ <laughs> มื้ออื่นค่อยไปหาเอาแถวพระอินทร์พู้นล่ะ ที่เด็ดที่เด็ดอ่ะ มื้อนี้ก็ได้สักการะเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับเนาะคลิปนี้นัดก็สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะมื้อนี้มีโอกาสมากก็เออ เพื่อความสำบายใจของเจ้าของว่าซั่นออกไป แล้วก็ได้มาสักการะ นะครับเนาะมารอบหน้าก็คือฮอดคือเก่าเนาะครับเนาะอ่ะ ไปขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ มาเลาะโคราชไหว้ย่าโม